พาไปกินร้านข้าวมันไก่ตอนเจ้าเด็ดร้านนี้นะคะ ไก่นุ่มฉ่ำมากมีน้ำจิ้มสามอย่างและที่เด็ดเขานะคะ อยู่ที่ข้าวมันสาหร่ายค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าข้าวมันไก่ซั่งไห่วันนี้แพรมาสาขาทองหล่อมาเช่นะคะ ซึ่งข้าวมันไก่ร้านนี้นะคะ ตัวข้าวมันจะเป็นข้าวมันสาหร่ายค่ะ มีทั้งแบบข้าวธรรมดาแล้วก็ข้าวกล้อง เสร็จแล้วนะคะ ก็จะโปะด้วยเนื้อไก่ตอนสับแล้วก็ราดน้ำมันงาฉ่ำๆหอมๆและนอกจากไก่ต้มนะคะเขามีไก่ทอดด้วยค่ะ แป้งกรอบมากวันนี้จัดมาลองทุกแบบเลยค่ะ และสาขานี้นะคะ ข้างหน้าร้านเขาจะมีโต๊ะให้นั่งทานค่ะ สามารถซื้อมานั่งทานแบบนี้ได้เลยนะคะโดยนี้นะคะจะเป็นข้าวมันไก่ที่เราสั่งมาค่ะ ตัวแรกเป็นแบบธรรมดา ตัวที่สองเป็นแบบข้าวกล้อง ซึ่งแบบข้าวกล้องนะคะ แพรเลือกเป็นเนื้ออกไก่ลอกหนังแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ตัวน้ำจิ้มนะคะ รสชาติไม่เค็มมากค่ะ พอกินคู่กับไก่แล้วก็ข้าวนะคะกำลังดีเลย ส่วนข้าวกล้องที่เอามาทำข้าวมันนะคะ แพรว่าเนื้อนุ่มดีค่ะ ไม่กระด้างไม่แข็งจนเกินไปนะคะและหลังจากที่กินแบบสุขภาพดีที่เป็นข้าวกล้องไปแล้วนะคะ เรามากินแบบจัดเต็มกันบ้างค่ะ ซึ่งแบบปกตินะคะ แพรจะเอาน้ำจิ้มซั่งไห่ราดคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว บอกตรงๆว่าพอมาผสมกันแล้วนะคะ อร่อยกว่าเดิมอีกค่ะ ตัวน้ำจิ้มซั่งไห่จะไม่ใช่ซีอิ๊วดำหวานอย่างเดียวนะคะ รสชาติจะมีความเค็มความหวานนิดๆพอเอามากินคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวคือเข้ากันมากเลยค่ะ แล้วพอกินเสร็จนะเราก็ตบท้ายด้วยน้ำซุปฟัก ฟักเขาเปื่อยมากนุ่มละลายในปากเลยค่ะทุกคน ตัวน้ำซุปเขาก็ออกกลมกล่อมนะคะ ไม่จืดไม่จางค่ะสดได้คล่องๆคอ ส่วนเมนูต่อมานะคะ แพรชิมไก่ตอนค่ะ ตัวนี้เขาจะให้น้ำจิ้มสามอย่างเพิ่มน้ำจิ้มต้นหอมขึ้นมานะคะ ซึ่งน้ำจิ้มต้นหอมจะหอมขิงซอยแล้วก็ต้นหอมค่ะ กินคู่กับไก่คืออร่อยมาก หรือใครชอบรสจัดหน่อยก็ราดน้ำจิ้มซั่งไห่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ และพอชิมไก่ต้มเสร็จนะคะ เราก็มาชิมไก่ทอดกันบ้างค่ะ วันนี้แพรสั่งเป็นข้าวมันไก่ทอดมาลองนะคะ ไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในกินคู่กับข้าวมันคือลงตัวเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวจีนมีทั้งแบบไส้หมูกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็แบบไส้กุ้ง ตัวแป้งเกี๊ยวจีนนะคะ จะมีความนุ่มหนึบแป้งไม่เละค่ะ ส่วนไส้ข้างในก็ฉ่ำกินคู่กับน้ำจิ้มคือลงตัวเลยนะคะ และนอกจากข้าวมันไก่ที่ร้านจะมีซาลาเปากับขนมจีบด้วยตัวชิ้นแรกนะคะ หน้าตาเหมือนเห็ดหอมค่ะ จริงๆเป็นซาลาเปาทัฟเฟิลนะคะ ตัวนี้หอมมาก ส่วนข้างในนะคะ จะเป็นไส้เห็ดฉ่ำๆส่วนเมนูต่อมานะคะ เป็นเมนูซาลาเปาลาวาซาลาเปาลาวาแพรจัดมาทั้งหมดสี่ไส้เลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นไส้ช็อกโกแลตลาวาฉ่ำๆค่ะ ตัวแป้งนุ่มดี ส่วนนี้นะคะ เป็นไส้ไข่เค็มลาวา ข้างในก็จะเป็นไส้ครีมไข่เค็มเยิ้มๆนะคะ ส่วนลูกสีส้มจะเป็นไส้ชาไทย ตัวนี้ไส้ชาไทยหอมดีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไส้ชาเขียวชาเขียวเข้มแต่ไม่ขมเกินไปนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ หน้าตาเหมือนกะหรี่ปั๊บแต่จริงๆเป็นซาลาเปาไส้กะหรี่ไก่ค่ะ แป้งข้างนอกนุ่มมาก ส่วนชิ้นนี้นะคะ เป็นซาลาเปาไส้หม่าล่าไข่ต้ม ชิ้นนี้นะคะจะออกเผ็ดหน่อยค่ะ ตั้งแต่แป้งยันไส้เลย หลังจากที่ทานทั้งหมดแล้วนะคะ รวมๆก็คือใช้ได้เลยค่ะ ใครชอบกินข้าวมันไก่กับซาลาเปาลองไปจัดร้านนี้กันดูนะคะ